วันนี้เราอยู่ในแมปเอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงในลิฟต์นะทุกคน จริงๆเมื่อวานเราได้เล่นกันไปแล้ว แต่เสียงพี่มันไม่เข้าอ่ะทุกคน พี่ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่เล่นใหม่ คือถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าพี่เล่นไปแล้วนะ บนหัวพี่มียี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ นี่เห็นไหมในเตย
ไหนจี้อ่ะ
เออ ไหนจี้อ่ะ
โอ้ยไหนว่าจะไปเปลี่ยนชุดใหม่วะ
เออ เออ ไม่ซื้อนะ นี่ไม่ยอมแต่งตัวนะ
เพราะงั้นทุกคนก็ต้อง donate มาให้พี่เซนเพื่อที่พี่เซนจะได้เอาตังค์มาให้
<laughs> โอเค งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
เนี่ยมาเดินเดินเข้าพร้อมกันเลยมาหนึ่งสอง
ไหน
หนึ่ง สอง สาม ไปเฮ้ย สาม สามคน โอเค สามคนก็พอแล้วเราอะเข้าแล้ว วันนี้เสียงดังฟังชัด อุ๊ย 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 ลิฟต์สั่น ก็ยังตกใจ
ไม่เรายังไม่เคยเล่นหรือเปล่าหรือเคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้ว
<laughs> อันนี้มันก็จะบอกชั้นแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ศูนย์ ชั่วโมงที่ศูนย์นะทุกคน โอเค ตอนนี้พวกเราก็มีอุปกรณ์ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมทุกคนบินเป็น
มือใหม่หัดบินนั่นน่ะ
<laughs> มือใหม่หัดบินนะดิ เฮ้ย เฮ้ย ลงไงวะ
อุ้ยเอ้า
ปึ๊บ โอเค อุ๊ย
ทำไมเปิดมาเป็นทหารเลยวะจังหวะนี้นะครับหาน้ำก่อน
โอ้ เปิดมา เก็บเทียนก่อน ปึ๊บ
อุ้ยชื่อหนู
เราเก็บ
เอาน้ำ
ไหนนะ
แค่อย่างละอันก็พอละ
ไหนนะเดี๋ยวผมเป็นคน
เดี๋ยวเก็บน้ำเยอะๆนะครับทุกคน
น้ำได้ปุ๊บยัดเลยนะ
ไม่มีกุญแจ มีกุญแจบอก
ทุกคนต้องเก็บอาหารเก็บน้ำเยอะๆนะ
เออวางแผนมาดีรอบนี้
ถ้าใครเจอประแจแล้วบอกนะแบบ จะได้ไม่เก็บซ้ำ
ไม่มีกุญแจเหรอ
เขามีกุญแจเปิดนะ
ไขเลยครับเฮ้ยหนูกัดระวัง
ไปเลยไปเลย
<chuckles>
อุ้ยอาหารเยอะอาหารเยอะมากอาหารเยอะมากห้องนี้
อยู่ตรงไหน โอ้ นี่มัน นี่มัน ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
กินก่อน
ขี่เจ็ตเข้าไปก็ได้นะจะได้ไว
อันนี้อันนี้มีหน้ากากกันแก๊สนะใครยังไม่มี
เออว่ะ
อุ้ยน้ำเราจะเต็มถังแล้วเนี่ย
มันมันไม่มีทางหมดใช่ปะ โอ้โอ้อะไร
ใช่ใช่ใช่
เด็กฝึกบินครับ
เก็บน้ำไปเยอะๆจะได้เต็ม
เอ้ย ลืมเอาเทียนวาง อุ๊ย อย่าลืมเอาหน้ากากกันไปนะ อุ๊ย โอ้
ไม่มีอะไร
หน้ากากมีเหลือ เหลือในนั้นอีกอันหนึ่งอะ กันพิษ
ตรงไหนอ่ะไอ้ไม่เห็นเหี้ยในแว่นดำน้ำ
เหลือในนั้นอีกอันหนึ่งอะ กันพิษ
เฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ย เตย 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 เตยเตย
โอ้
เตย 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 โอเค
เดี๋ยวสวย อันนี้มันหน้ากากดำน้ำชัดๆไม่เป็นไร
ส่วนพี่ได้ที่ควันกันควันมา
Um, you had you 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 could you do you you want.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวมหน้ากาก
ที่หน้ากาก
อ่า และพี่มี
แล้วมันมาจังหวะสวมแล้วสวมแล้วผมสวมแล้วสวมหน้ากากดำน้ำทำไม่เป็น
<laughs> เฮ้ยมีพี่มีบัตเตอร์นะ เดี๋ยวพี่วางไว้ก่อน โอเค เอ้าเอ้าเอ้ยเอ้ย จะตาย ถอดออก
โอ้ยน้ำเราเต็มเลยอาหารเราก็เต็มแล้วเนี่ย
ใช่ เราแน่นๆอ่ะ คือแบบได้ได้ด่านแรกเปิดขึ้นมาเจอเป็นโรงอาหาร หกวิหกวิอดทนไว้เต้ย
จะตายอะ
เอาได้ไม่มีหรอ
วู้แล้วบินไง บินยังไง
เฮ้ยแมงมุม
นี่ มือใหม่ มือใหม่
เฮ้ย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 
เต้ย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 
เอาปัตเตอร์เลยเร็วๆด่วน
เออ
ขึ้นละขึ้นละ
ซื้อได้นะ น่าจะมีตังค์กิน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 เลย
พอดีเงินเยอะ
เอ้ย
ๆเฮ้ยเปิดเปิดเฮ้ย let's go
ไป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 อาหารโคตรจะเยอะ
เฮ้ยเขาได้นี่มาแล้วนะเฟืองอะ
เอาเลย
เฮ้ยถังน้ำมันถังน้ำมัน
เฟืองไม่ต้องมา โอเค
แล้วเทียนมันต้องใช้มันใช้คนละอันปะ
อ่าใช่ เทียนคนละอัน เพราะว่าเอาไว้ไล่ผี
เทียนเก็บมาเลยมันมีหมดอยู่
เฮ้ยจี้จี้จี้ผีไล่ผีไล่
อัน
เฮ้ยอาหารต้องกินอ่ะ เอ้ยเขาเจอประแจแล้วนะทุกคนไม่ต้องเอามา
โอเค
โอ้จะตายจะตาย
เหมือนจะ
เฮ้ยนี่ก็หน้ากากอะไรอะหน้ากากว่ายน้ำหนึ่งอัน
เขามีแล้วเขามี
เฮ้ยอยากได้อยากได้
ตรงนี้ตรงนี้
โอเค thank you
อยากลองว่ะ
อุ้ยหนูหนู
มาผมถือ เอ เค
ใช่เหรอซื้อเลยเหรอ
เออผมซื้อ เอ เค เลยมา
เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อให้นั่นนะ
เหลือตังค์อยู่พันหนึ่งมาลองยิงดิหนูมันน่าจะกำจัดได้ปืนเนี่ย
เอออุ้ยอุ้ย
ไปไปไปดิ
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีจำกัดปะ
เฮ้ยอยากกินน้ำว่ะไปไปกินน้ำ
กระสุนมีอยู่
อุ้ย
เอ๊ะเหลือยี่สิบเก้านัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายขาดน้ำขาดน้ำ
ไปกินนะ
ร่างกายขาดน้ำ
ไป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 
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วมั้งแต่
อืมน่าจะหมดละรอเดี๋ยวโอ้โห
อะไรอ่ะไปยัง
ปิดละ
บินก่อนบินรออ่ะซื้อนี่ไว้เผื่อ
ไฟไฟเขาว่ามี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไฟไฟ
อะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ยเกือบเกือบ
โอ้บินไม่เป็นบินไม่เป็นเย่
ดับยัง
ดับแล้วดับแล้วแบนเดดใครเนี่ยไปเก็บเลย
ของของเขาของเขาเขาซื้อไว้ให้เผื่อใครจำเป็น
โอ้ยเรามาเรามา
ระวังระวัง
เรามาชิวเรามาชิวเลย
บินถูกปะเนี่ยไอ
เฮ้ย let's go
ฮึบโอเค
ห้องวันนี้ไม่ค่อยอยากเข้าเลย
กลัวหนูเหรอ
<laughs> มันไม่ค่อยมีของอ่ะเอ้ยผมมี เอ เค มาผมยิงหนูให้อยู่ไหน
ไหนอุ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
แล้วพี่เซนตกใจจริง
แต่ว่าผมมีอะไรแบบที่น่ากลัว
อะไร
อะไร อุ้ยโอ้เย่มากโห
อุ้ย ทำได้ไงอ่ะ
เพราะนี่ไงเห็นมุมขวาปะ
แล้วมันเราต้องกดยังไง
กดเอาเมาส์เข้าไปคลิกอะ
โอ้โหกี่ Robux วะเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อกดอันนี้อ่ะ
ห้าสิบเก้า Robux
โอ้โหดรมันซื้อเพื่อทำให้ทุกคนกลัวเนี่ย เออจริง
มันน่ากลัวปะเมื่อกี้ผมไม่เห็นเลย
มันก็ตกใจอยู่
อุ้ยอุ้ยชิบหนูหนูหนู
โอ้ยหนูหนูหนู
กดเลขสองบิน โอเค
โอ้โห
ไอ้
โคตรบู๊อันนี้มันเหมือนหนังซอมบี้นะ
อันนี้คือ
เอ้ยทำไมมันไม่ตาย
เออหนูมันอึดนะแบบ เอ เค แบบเอาไม่อยู่นะ
ต้นนอนเหรอ
หมา
ดึงทิ้ง อุ๊บ
เออแล้วก็ยูก็กดปิดทิ้งเลย
ทิ้งโอเค โอเค แต่อยู่ในมือคืออะไร
ยูหักใช้เกียร์เกียร์
เอ้ยใช้เกียร์เกียร์ใครมีเกียร์
เกียร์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 เฟืองเฟืองหรือเกียร์
เอาเฟืองเร็ว
เฟืองเฟืองเฟือง
อ่ะนั่น
เฟืองอยู่ในตัวแล้วตัวเองตัวเอง
เอ้าอ๋อเราก็ต้องดึง
เอ้ย
ตายกูตาย กูตาย
เดี๋ยว
อะไรวะหมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่
อ๋อมันดึงอ๋อมันอยู่
ช่วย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 
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแอร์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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ช่างแอร์ช่างแอร์
ช่างแอร์หน่อย
เอา E ที่ A
เอ้ยเก็บไม่ได้
นี่ไงทีจีซ่อมละ
เอาได้แล้วเหรอ
เนี่ย
ไอ้ถังดับเพลิงนี่เราต้องเติมไหมเนี่ย
อ่าเติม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 ถังไอ้นี่หน่อย
น้ำมันน้ำมัน
ใช่
โอเคเติมละเติมละ
โอเค อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาเครื่องปรับอากาศอะไรช่างแอร์ไปอีก เอ้ยเมื่อกี้ช่างแอร์เพิ่งซ่อมไปไม่ใช่เหรอ
สงสัยซ่อมไม่ดีครับขอโทษค่ะ
ไฟฉายอยู่ในตู้ไอ้เนี่ยคุณลองกด F ดู
หรอ
อ๋อ
ปืนแช่แข็งน่าสนใจว่ะน่าจะไว้แกล้งเพื่อนลองซื้อดูดิ
นี่มัน Robux นะ มันใช้ Robux ซื้อเลยนะ
อืม
เต้ยรวยเกิน
ว่าผมขายเสื้อใน Roblox ไง
อ๋อ ทุกคนไปซื้อได้นะ ซื้อใน Roblox
เปิดร้าน
เออนี่เสื้อนี้เลยครับนี่ครับเนี่ย
ไหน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 โอ
นี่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 
้ขายของขายของ
เจ็ด Robux เจ็ด Robux
ในโอ้ยเพียงแค่เจ็ด
เอ้ยผิด
Robux เท่านั้นนะทุกคน นี่ขายของเกิน อุ้ยน้ำน้ำ
โอ้ยน้ำน้ำ
เฮ้ยหน้ากากกันน้ำ
น้ำน้ำ
ว่ายน้ำไม่อยากไปแบบ drive น้ำแหละ ปีได้
อีติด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 
นี่ไงฟรีได้ในเกมเนี่ย
มันไม่เห็นปะการังเลย
เดี๋ยวนะใส่ใส่ให้อะ ตัดต่อใส่
อ๋อโอเค ตัดต่อใส่ปะการังให้หน่อยนะคะ
<laughs> โอเคตัดต่อใส่ปากกาลังนะครับ
ขอนิโม่ด้วยขอนิโม่ด้วย
เนี่ยขอนิโม่ด้วยโอเค ขอขอกระเบนขอ
ฉลามฉลาม
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
กระเบน
น่าจะเยอะ
มีเรือดำน้ำไหม
เออ ขอเลยดำน้ำด้วย เอาเข้ามาเร็วจีจี้
ใจเย็น
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว <laughs> หน้าตั้งมากอะ
เราไม่ survival
โอ้โหโอ้
มามาอยู่ด้วยกันเร็ว
โห
เราใช้เงินแก้ปัญหา
มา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 
เต้ยไปไหนอะ
แต่นั่นน่ะดิ
เอ๊ะ
<laughs> นี่
อยู่บนหัวพี่
ตกใจ
<laughs> เฮ้ย
นึกว่าอะไรปะนึกว่าตายแล้ว
เฮ้ยเต้ยเต้ยเลื่อนโลอีกแล้ว
อย่า
อะทำไมรู้ตัวหนูเป็นไง
นั่นน่ะดิเมื่อกี้ยูนอนทำไม
ยังไม่ตายรอบนี้
นะ สงสัยง่วง
<laughs> ยูล้มเหรอ
ง่วงสงสัยง่วง มาน้ำมา
น้ำมาปลากีมด
เรามีของพร้อมอ่ะ เฮ้ยมันง่ายเกินอ่ะ
จริง
เออ
ไหนไหนน้องๆมีเกมแนะนำไหม เกมที่มันยากกว่านี้ ที่เล่นแล้วมันทรมานอ่ะ กินน้ำก่อน โอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมกัดเต้ยเต้ย ชักปืนหน่อย
ปืนหมด
<laughs> นี่สินะ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ชีวิต
ยามจำเป็น
ก็ไม่ใช่
<laughs> ไปไป เฮ้ยมีอาหาร โอ้ยจะตาย เข้าห้องว้าอี ตกใจเลย แล้วเขากำลังจริงจังกับการหนีแมงมุม โอ้ย
เออแล้ว
กอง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 
ฮะ
อ้าวตายเหรอเดี๋ยว
ใครตาย
เต้ย
เอ้า
เต้ย
เฮ้ยฮัลโหล
เต้ย
เฮ้ย
เต้ยเต้ยอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยกลับมา
เต้ยปิงอยู่ไหน
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ย
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
อ๋ออยู่นี่อ๋อเมื่อกี้มันบั๊กเมื่อกี้มันบั๊ก
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยแมปใหม่สักที
อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยพื้นที่ใหม่สวยด้วย
แผนที่ใหม่แผนที่ใหม่
มีกุญแจ
อุ้ยผี ได้น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง
นี่มันเป็นเอ้ยในเครื่องซักผ้ามีผี
ใช่
มา
ทุกอันเลยอะ ไปเอาเก็บของอะป้าเธอ
ห้านะสี่
สี่สามสองหนึ่งเร็วเร็วเหลือใครอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไอ ทีโอ้
เออ
เอ้าทำไมนอนหลับอยู่เงี้ยเฮ้ยผมหลับ <laughs> เฮ้ย
เอ้ยสิบเก้าแล้ว
เฮ้ย
พี่เซน
หืม
พี่เซนทำท่าเหมือนไมเคิลแจ็คสันอะตอนเต้นเลย
ใช่อะ มองไม่เห็นอะ อุ้ยหนูอะ
โอ้ยหนูมาอีกแล้ว อุ้ยแล้วมันกระโดดสูงแน่
อู้
ชั้นยี่สิบสามแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่กระเป๋า
ฮะ
เออ นี่ไงเมาส์
เฮ้ย ยี่สิบสามแล้วเหรอ เฮ้ยจะชนะแล้วเฮ้ยแต่แต่แต่
อ้าว นี่ไงเมาส์ อ้าวเงียบทุกคนเงียบนะ
แต่ดับเพลิงเราจะหมด
อะไร
จี๊ดจี๊ดจี๊ดเมาส์หนูไง
ฮะ
ฮะ
อันนี้เราไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรละ
เราชนะอยู่แล้ว
ใช่
เราจะจบแล้วเฮ้ยมันปั่นต้องใช้ยี่สิบห้าใช่ป่ะ
เอ้ย ได้ พี่จะซื้อ
อ๋อจบ
อาร์ เค
เออลองยิงให้น้องๆดูดิ
นะ
ความคมสาววาโลโอ้ยิงไม่โดน
นี่ นี่ นี
โอ้
่
โดนไหมน่ะ
<laughs> นี่ ไม่โดน นี่ นี่
เห็นไหมเป้ามันไม่ตรงผมว่าแล้ว
ว้าเป็นไง เฮ้ย ใช่ไหม ใครกลัวแมงมุมมาอยู่กับพี่ได้ พี่จะเป็นคนยิงมันเอง นี่ นี่แมงมุม
ยืนชนะชิวๆเดียว
นี่ <laughs> เฮ้ย
อ๋อกดทีมอนิเตอร์เอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 อย่าเราด้วยเราด้วย
ปิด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 ขังวิเศษไว้
อยากจบ
<laughs>
อย่า
ไปอันนี้คือเหลืออะไรไม่เหลือแล้วมั้งน่าจะชนะเลย
มีปืนมาเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแคท โอเค เย
จบ้แล้วเหรอ เย
ชนะ
้
โอ้โห
ว้าว ประตูแห่งสวรรค์
ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราอยู่มา ไม่มีใครตายนะครับรอบนี้เราเก่งกันทุกคน
เอ๊ะ แต่มีคนหายไปชั่วชั่วครู่
มันบัก
<laughs> อ๋อ โอเค มันบัก
เฮ้ยเราได้ห้าร้อยโอเคถ้าชนะมันให้ห้าร้อยเว้ยแล้วก็
อ๋อ
เอามาปั่นต่อ
โอเค เอาห้าร้อยมาปั่นต่อ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็เล่นกันมาถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะทุกคน โอเค ถ้าครั้งหน้าทุกคนอยากให้เราเล่นแมปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ พี่เล่นได้ทุกแมป เพราะพี่มีเพื่อน นี่ ใช่ไหม ทุกคนจะมาเล่นกับพี่ใช่ไหม
พี่เซนเล่นแบบผีคนเดียวได้ไหม
เอ่อ
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ไม่ได้ เล่นแบบพี่คนเดียวไม่ได้
No! God, please, no! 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 No!
ยังไงถ้าทุกคนอยากให้พี่เล่นแบบรถไฟก็มาคอมเมนต์กันนะทุกคน โอเคทุกคนก็อย่าลืมนะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ วันนี้ก็บ๊ายบาย ลาก่อน